เฮ้ย ไอ้วิธีนี้ไม่ได้ผลหรอกคุณแป้งก็ไม่ยอมหรอก
นี่ไอ้เจนถ้ามึงไม่ยอมทำนะ กูจะเผาบ้านมึงเนี่ย
เฮ้ย
นี่
แป้งครับ คุณแป้งเป็นแฟนผมนะครับ
ก็ได้
เฮ้ยพูดง่ายเว้ย
เฮ้ย จะบ้าเหรอใครจะเป็นแฟนนายง่ายๆหรอ
โธ่คุณแป้งคืออย่างนี้ฮะแกล้งๆเป็นนะครับหลอกๆอะครับคือพ่อผมเนี่ยกำลังจะขอลำดวนให้มาแต่งงานกับผมนะครับช่วยผมหน่อยนะครับ
คือถ้าเกิดไอ้เจนมันไปแต่งงานกับลำดวนนะครับผมว่าลูกออกมาเนี่ยหัวมงกุฎท้ายแย่แย่เลยนะครับ
เฮ้ย
นะครับคุณแป้งครับ
ก็แล้วทำไมไม่ไปให้ยายเหมียวช่วยล่ะ
โอ้ยยายเหมียวยิ่งไปใหญ่เลยครับคุณแป้ง ผมว่าลูกออกมาหัวมงกุฎท้ายพยูนเลยแหละครับ
ไม่ได้หรอกฉันน่ะไม่เป็นแฟนใครง่ายๆนะไม่ว่าจะจริงหรือหลอก
โหคุณแป้งนะครับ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 
ตายแล้วค่ะตายแล้ว ปากคุณชัดเจนนะสิคะมารอสู่ขออยู่ที่ห้องรับแขกนะคะ
เอาก็ไปหาน้ำหาท่าให้เขากินเนี่ยจะได้สู่ขอกันสักที
เฮ้ย